ยอดหมอหญิงอัจฉริยะตอนที่ห้าร้อยห้าสิบห้าผาสุดสวรรค์ตอนที่สอง ร่องรอยทั้งหมดกำลังบอกพวกเขาว่ามีความเป็นไปได้สูงที่สุสานจักรพรรดิแห่งความมืดจะตั้งอยู่ที่ผาสุดสวรรค์และคนของสิบสองวิหารทุกคนที่ถูกฆ่าอย่างโหดร้ายกับครอบครัวของพวกเขาที่ถูกกำจัดจนสิ้นได้เขียนแผนที่ภูมิประเทศด้านล่างของผาสุดสวรรค์จริงๆไม่เช่นนั้นด้วยอำนาจที่ยิ่งใหญ่ของสิบสองวิหารเป็นไปไม่ได้ที่พวกเขาจะยังไม่สามารถค้นพบสุสานของจักรพรรดิแห่งความมืดได้ถ้ามันอยู่ที่อื่น แต่ถ้าสถานที่นั้นเต็มไปด้วยกับดักและหมอกหนาที่ไม่สามารถผ่านไปได้แผนที่ฉบับสมบูรณ์อันล้ำค่าก็จำเป็นต่อการหาที่ตั้งของสถานที่นั้น มู่เฉียนฟ่านบอกว่าก่อนหน้านี้มีคนมาหาพวกเขาเพื่อมอบหมายภารกิจสำรวจสภาพด้านล่างของผาสุดสวรรค์นั่นก็หมายความว่าคนพวกนั้นอาจจะมีแผนที่บางส่วนอยู่พวกนั้นเป็นคนจากสิบสองวิหารหรือคนที่ทำงานให้พวกเขาหรือเปล่านะ หรือบางทีคนที่มาหามู่เฉียนฟ่านก็คือคนที่มีแผนที่ที่อยู่ในสำนักศึกษาเฟิงหัวเฟยหยานถูคางพร้อมกับขมวดคิ้วคิดหนัก อืมน่าจะเป็นคนที่อยู่ใต้อำนาจของสิบสองวิหารที่อยู่ในอาณาจักรล่างเนี่ยแหละอูเสือพูดอย่างเฉียบขาดฟังดูมั่นใจในตัวเองเป็นอย่างมาก เอ๊ะทำไมล่ะ เฟยหยานถามเพราะรู้สึกประหลาดใจ อูเสือก็ตอบว่า สิบสองวิหารยังคงพยายามทุกทางที่จะรวบรวมแผนที่ให้ครบดังนั้นจึงหมายความว่าพวกเขาสงสัยว่าสุสานของจักรพรรดิแห่งความมืดอยู่ที่ด้านล่างของผาสุดสวรรค์และพวกเขาก็ตระหนักถึงสภาพภูมิประเทศอันเลวร้ายข้างล่างนั้นดีดังนั้นพวกเขาย่อมไม่โง่ขนาดจะให้มู่เฉียนฟ่านกับพรรคพวกพี่น้องของเขาไปค้นหาที่ตั้งอันล้ำค่านั้นหรอก ถ้าข้าเดาถูกสิบสองวิหารยังไม่แน่ใจว่าสุสานของจักรพรรดิแห่งความมืดอยู่ที่ด้านล่างของผาสุดสวรรค์หรือไม่และพวกเขาทำได้แค่เดาก็เท่านั้นดังนั้นพวกเขาจะไม่เคลื่อนไหวไปยังสถานที่นั้นให้เห็นเด่นชัดการสำรวจครั้งนี้ต้องเป็นงานของคนจากหนึ่งในวิหารพวกนั้นซึ่งมีร่องรอยเบาะแสไปยังผาสุดสวรรค์และออกคำสั่งแก่คนที่อยู่ใต้อำนาจของพวกเขาที่อยู่ที่นี่ขณะที่คนที่ได้รับคำสั่งก็ไม่อยากจะดำเนินการด้วยตัวเองจึงมอบหมายงานให้มู่เฉียนฟ่านกับพรรคพวกของเขาไปสำรวจสถานที่นั้นแทน อูเสวียคิดอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะพูดต่อว่าจากที่มู่เฉียนฟ่านพูดมาคนที่มอบภารกิจให้พวกเขารู้ถึงอันตรายด้านล่างผาสุดสวรรค์แล้วซึ่งข้าไม่คิดว่าเขาจะเคลื่อนไหวใดๆอีกในช่วงนี้ ผาสุดสวรรค์นั้นเป็นแค่การคาดเดาของสิบสองวิหารพวกเขายังไม่สามารถค้นหาความจริงเพื่อทำให้แน่ใจได้ดังนั้นพวกเขาจะไม่กล้าทุ่มเทกำลังทั้งหมดเข้าไปในพื้นที่ที่เต็มไปด้วยอันตรายนับไม่ถ้วน พิจารณาจากทั้งหมดนั้นแล้ว คนจากสิบสองวิหารต้องเคยไปที่ผาสุดสวรรค์มาก่อนหน้านี้ แต่ผลลัพธ์ที่ได้อาจจะไม่ดีไปกว่ามู่เฉียนฟ่านและพี่น้องของเขามากนัก อีกอย่างข่าวลือเกี่ยวกับผาสุดสวรรค์ต้องถูกปล่อยโดยสิบสองวิหารนี้เป็นแน่ เพื่อดึงให้ผู้คนที่ไม่รู้ความจริงออกเดินทางไปยังผาสุดสวรรค์เพื่อค้นหามัน และพวกเขาจะได้เบาะแสเกี่ยวกับที่นั่นมากขึ้นเรื่อยๆ เอ๊ะ งั้นพวกเราควรไปที่ผาสุดสวรรค์หรือเปล่า เชียวชูรู้สึกตื่นเต้นเล็กๆ ถ้าสุสานของจักรพรรดิแห่งความมืดอยู่ที่ผาสุดสวรรค์จริงๆ ต่อให้พวกเขาต้องอยู่ที่นั่นเป็นสิบปี พวกเขาก็จะทำเพื่อค้นหาสุสานของจักรพรรดิแห่งความมืดให้พบ ฮัวเหยาก็ทักท้วงเบาๆว่า เจ้ามองง่ายไป ถ้าสุสานของจักรพรรดิแห่งความมืด สามารถค้นพบได้อย่างง่ายๆที่ด้านล่างของผาสุดสวรรค์แล้วก็ สิบสองวิหารก็คงไม่ร้อนใจขนาดนั้นหรอก มู่เฉียนฟ่านเองก็บอกแล้วว่า พวกเขาสิบเอ็ดคนลงไปที่ด้านล่างของผาสุดสวรรค์และอยู่ที่นั่นเพียงแค่สองวัน แต่เคลื่อนที่ไปได้แค่ร้อยเมตรเท่านั้น จากคนสิบเอ็ดคนมีรอดชีวิตออกมาได้เพียงแค่คนเดียว นั่นก็น่าจะทำให้เจ้าคิดได้แล้วว่า ด้านล่างของผาสุดสวรรค์นั้น มันมีอันตรายแค่ไหน การไปที่นั่นโดยไม่มีแผนที่ฉบับสมบูรณ์ ก็มีแต่จะไปตายก็เท่านั้น ฮัวเหยาก็ไม่ต่อต้านที่จะไปที่นั่น แต่ต้องมีการพิจารณาอะไรอีกหลายๆอย่างด้วย ถ้าพวกเขาทุกคนตายที่ผาสุดสวรรค์ ก็จะไม่มีคนแก้แค้นให้กับพ่อแม่ของพวกเขานั่นเอง เชียวชูก็เงียบลง เขารู้ว่าสิ่งที่ฮัวเหยาพูดนั้นถูกต้อง อูเสวยก็บีบเท้าของท่านแบะๆและพูดว่า เราไปได้โดยไม่จำเป็นต้องไปหาสุสานของจักรพรรดิแห่งความมืด การไปดูสภาพจริงๆที่ด้านล่างของผาสุดสวรรค์เอาไว้ก่อนล่วงหน้านั้น ก็ถือว่าเป็นความคิดที่ดียอดหมอหญิงอัจฉริยะตอนที่ห้าร้อยห้าสิบหก ผาสุดสวรรค์ ตอนที่สามเราทำได้ แต่เราไม่รู้ว่าผาสุดสวรรค์อยู่ที่ไหนนะสิ เชียวชูพูดพลางเกาหัว ฮัวเหยาเองก็พลันหัวเราะ เขาหันไปมองอูเสวีย สายตาแสดงความเข้าใจ อ๋อ นี่คือเหตุผลที่เจ้าต้องการช่วยชีวิตมู่เฉียนฟ่านใช่หรือไม่ อูเสวียก็พยักหน้า ส่วนเชียวชูนั้นสับสนอยู่เล็กน้อย โชคดีที่ฮัวเหยาเต็มใจอธิบายให้เขาฟัง ก็ที่น้องอูเสวียช่วยชีวิตมู่เฉียนฟ่านเอาไว้ ก็เพราะมีเพียงมู่เฉียนฟ่านเท่านั้นที่รู้ว่าผาสุดสวรรค์อยู่ที่ไหน นอกจากนั้นแล้ว เขายังเคยลงไปที่ด้านล่างของผาสุดสวรรค์มาแล้วด้วย เขารู้เรื่องราวของผาสุดสวรรค์มากกว่าใคร ถ้าเราพาเขาไปกับเราได้ การไปที่ผาสุดสวรรค์ก็จะไม่ใช่งานยากเลย อย่างที่น้องอูเสวียพูด เราไม่จำเป็นต้องรีบหาที่ตั้งของสุสานจักรพรรดิแห่งความมืด แค่ลงไปดูเพื่อให้แน่ใจว่าเป็นไปได้ไหมที่ที่แห่งนั้นจะเป็นเป้าหมายของพวกเรา เชียวชูก็เข้าใจขึ้นมาได้ในทันที เขาหันไปมองอูเสืออย่างชื่นชมถึงที่สุด น้องอูเสือ เจ้าไม่ฉลาดเกินไปหน่อยหรอ คิดล่วงหน้าไปไกลได้ถึงขนาดนั้นน่ะ ซึ่งก่อนหน้านี้เชียวชูคิดว่าอูเสือเห็นสภาพที่น่าเวทนาของมู่เฉียนฟ่าน ก็เลยเมตตาสงสาร แต่ไม่คิดว่ายายหนูคนนี้จะวางแผนล่วงหน้าไปไกลขนาดนั้น อูเสือก็เลิกคิ้วขึ้นข้างหนึ่งแต่ไม่ตอบอะไร ที่จริงแล้วมีอีกเรื่องหนึ่งที่ข้าอยากพูดกับเจ้า สีหน้าของฮั่วเหยาพลันเปลี่ยนเป็นกังวลทันที รอยยิ้มบนใบหน้าของเชียวชูก็หายไปด้วยเช่นกัน พี่ฮั่วอยากพูดเรื่องของน้องจั่วใช่ไหม ฮั่วเหยาก็พยักหน้า ทำไมฟ่านจั่วถึงรู้จักหินหยกดำกับเงินดำได้ล่ะ นี่ทำให้ข้าสงสัยจริงๆ แต่ข้าไม่ได้ตั้งใจจะสงสัยเขานะ แต่เรื่องที่เขารู้จักของพวกนั้น มันค่อนข้างน่าสงสัยจริงๆ ฮั่วเหยาและคนอื่นๆที่อยู่ในอาณาจักรล่างมานาน พวกเขารู้ดีว่าสิ่งใดที่คนในอาณาจักรล่างรู้จัก และสิ่งใดที่พวกเขาไม่รู้จัก และความรู้ของฟ่านจั่วนั้นก็เกินขอบเขตที่คนของอาณาจักรล่างจะรู้ได้ ถึงแม้ว่าพวกเขาจะรู้จักกันได้ไม่นาน แต่ฮั่วเหยากับคนอื่นๆก็รู้สึกว่าฟ่านจั่วนั้นเป็นคนดี นี่จึงเป็นสิ่งเดียวที่พวกเขาไม่เข้าใจ อืม เขาเป็นบุตรชายของอาจารย์ใหญ่ของสำนักศึกษาเฟิงหัวน่ะ เป็นไปได้ไหมว่า คนในสำนักศึกษาเฟิงหัวที่สิบสองวิหารติดต่อด้วยก็คือ อาจารย์ใหญ่น่ะ เพราะงั้นฟ่านจั่วก็เลยได้ยินเรื่องของอาณาจักรกลางจากคนพวกนั้นมาบ้าง เชียวชูตะขิดตะขวงใจที่จะคิดถึงฟ่านจั่วในแง่ไม่ดี ในเมื่อเขาเห็นว่าฟ่านจั่วนั้นค่อนข้างน่าพอใจ ฟ่านจั่ววิ่งไปทั่วเพื่อช่วยพวกเขาหลอมแหวนประจำตัว ดังนั้นการระแวงสงสัยฟ่านจั่วจึงเป็นสิ่งที่พวกเขาไม่อยากจะทำ นั่นก็อาจจะเป็นไปได้นะ ฮั่วเหยาพยักหน้า ถ้าเป็นในกรณีนั้น มันก็จะอธิบายได้ว่าฟ่านจั่วรู้จักหินหยกดำกับเงินดำได้อย่างไร และมันจะเป็นคำตอบให้กับข้อสงสัยทั้งหมดของพวกเขา ก่อนหน้านี้ คนในตระกูลชิงหวินที่วิหารอสูรอัคคีติดต่อด้วยก็คือ เคอฉางจู และเคอฉางจูก็ได้ครอบครองควันพิษเดียวดายด้วยไม่ใช่หรอ อืม ถ้าเป็นท่านพ่อของฟ่านจั่วจริงๆ เราจะต้องจำเอาไว้ว่า เวลาไปขอต้องสุภาพเข้าไว้ พอเชียวชูพูดคำเหล่านั้นออกมา สายตาของเขาก็มองไปยังอูเสวียโดยไม่ได้ตั้งใจ เชียวชูยังคงจำได้อย่างชัดเจน ถึงความโหดร้ายที่อูเสวียทำไว้ในตระกูลชิงหวิน แต่อูเสวียดูจะไม่กระทบกระเทือนเลยแม้แต่น้อย ใบหน้าของนางยังคงสงบนิ่งตลอดเวลา แต่ก่อนที่เราจะไม่แน่ใจในเรื่องนั้น เราไม่ควรพูดเรื่องนี้กับฟ่านจั่วแม้แต่คำเดียว เชียวชูพูดขึ้นมาอย่างตั้งใจ ฟ่านจั่วเป็นสหายที่ดียิ่งนัก ถ้าเขารู้ว่าเหตุผลที่แท้จริงที่พวกเขาทุกคนมาที่สำนักศึกษาเฟิงหัว ก็เพื่อขโมยแผนที่ของท่านพ่อของเขา ฟ่านจั่วก็คงจะใจสลายอย่างแน่นอน ฮัวเหยาก็พยักหน้าอย่างเห็นด้วย กระทั่งเฟยหยานเองก็ยังตกลง เห็นได้อย่างชัดเจนว่า พวกเขามองว่าฟ่านจัวเป็นผู้เยาว์ตัวเล็กที่อ่อนแอขี้โรค และใสซื่อบริสุทธิ์ แต่ว่าอูเสือแอบกัดริมฝีปากของตัวเองเล็กน้อย ฮึใสซื่อเหรอ ไม่ใช่แล้ว